สำหรับในเรื่องของการทดลองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้จักเลยก็คือคำว่า ตัวแปรคำว่าตัวแปรนะครับ ถ้าเอาความหมายกว้างๆเลยตัวแปรหมายถึงสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มันมีการเปลี่ยนไปคำว่าแปรก็คือหมายถึงแปรเปลี่ยน ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง หรือเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ความหมายกว้างๆนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับตัวแปรให้ชัดมากขึ้น โดยดูจากตัวอย่างต่อไปนี้นะฮะครูจะมีปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่าง แล้วให้เราลองบอกซิว่าไอ้สาเหตุของการเกิดสิ่งต่อไปเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโรคฟันผุได้ จะพบว่าโรคฟันผุมันมีหลายสาเหตุครูยกตัวอย่าง ไม่แปรงฟัน ไม่แปรงฟันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคฟันผุ ลองดูตัวอย่างถัดไปฮะ นักเรียนคิดว่าต้นไม้เหี่ยวแห้งเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างที่ส่งผลให้เกิดต้นไม้มันเหี่ยวแห้ง ก็คือใบมันเหี่ยวลำต้นมันเหี่ยว เกิดจากอะไรได้บ้างฮะ ขาดน้ำนี่มีสาเหตุมากมายเนาะ อ่ะครูยกตัวอย่างสาเหตุการขาดน้ำแล้วกัน ตัวอย่างที่3ครับ การเกิดมะเร็งปอดนะครับนักเรียนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งปอดได้บ้าง การสูบบุหรี่ติดเชื้อมีสาเหตุมากมายที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดสมมติครูสนใจสาเหตุ ที่เกิดจากการสูบบุหรี่ สาเหตุที่ทำให้เกิดสิ่งหนึ่งไอสาเหตุตัวนั้นที่เรากำลังสนใจมันเนี่ย เราเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นตัวแปรต้น ตัวแปรต้นเป็นสาเหตุให้เกิดปรากฏการณ์หนึ่งไอปรากฏการณ์นั้นเราเรียกว่าตัวแปรตาม ตัวแปรต้นก็คือสาเหตุ ตัวแปรตามก็คือผลนะครับหรือปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามมา หรือพูดง่ายๆคือตัวแปรต้นคือเหตุ ตัวแปรตามคือผล อันนี้ครูยกตัวอย่าง ในการทดลองนี้รดน้ำไม่เท่ากัน ต้นหนึ่งรดน้ำเพียงพอ ต้นหนึ่งไม่รดน้ำเพียงพอ เพราะฉะนั้นการรดน้ำถือว่าเป็นตัวแปรต้น นะครับ ปริมาณน้ำถือว่าเป็นตัวแปรต้น ส่วนไอการเติบโตของพืชเนี่ยเป็นตัวแปรตาม เพราะมันเป็นสิ่งที่ เป็นผลมาจากตัวแปรต้น แต่ถามว่าไอสาเหตุที่มีผลต่อการเติบโตของพืชเนี่ยมันมีแค่ปริมาณน้ำอย่างเดียวไหม อาจจะมาจากการขาดแร่ธาตุไหม การรับแสง ชนิดของพืช มันมีหลายสาเหตุอื่นๆ ซึ่งเรายังไม่ได้ทดสอบมัน แต่เราทดสอบเรื่องการขาดน้ำอย่างเดียว การขาดน้ำถือว่าเป็นตัวแปรต้น ปริมาณน้ำถือว่าเป็นตัวแปรต้น ส่วนสาเหตุอื่นๆ ที่เรายังไม่ได้ทดสอบมัน สิ่งเหล่านั้นเราต้องทำให้มันเหมือนกันก่อนครับ ใน2การทดลองนี้ รับแสงให้เท่ากัน ต้องให้ปุ๋ยเท่ากัน อย่างเพียงพอด้วย สิ่งที่เราทำให้เท่ากันเนี่ย เราเรียกพวกนี้ว่าตัวแปรควบคุมทีนี้เรามาสรุปความหมายของคำว่าตัวแปรอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราดูตัวอย่างไปแล้วนะครับ 1ก็คือ สาเหตุที่มันมีต่อ ปรากฏการณ์ที่เรากำลังศึกษาเนี่ยที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับ เราเรียกอันนั้นว่าตัวแปรต้น ส่วนปรากฏการณ์ที่เป็นผลมาจากตัวแปรต้น อย่างเช่น เรากำลังศึกษาเรื่อง การขาดน้ำมีผลต่อการเติบโตของพืช การเติบโตของพืชน่ะถือว่าเป็นตัวแปรตาม นั่นคือปรากฏการณ์ที่เรากำลังสนใจ ส่วนสาเหตุที่เรากำลังสนใจคือตัวแปรต้น ปรากฏการณ์ที่เรากำลังสนใจคือตัวแปรตาม สาเหตุอื่นๆที่อาจจะมีผลต่อปรากฏการณ์นี้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องควบคุมให้เหมือนกันในแต่ละการทดลอง เพื่อไม่ให้มันไปมีผลต่อตัวแปรตามด้วยนะครับ เราจะต้องทำให้มันเหมือนกัน อันนี้เราเรียกว่าตัวแปรควบคุม